สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ เก้านะฮะเดือน กุมภาพันธ์นะครับมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ เข้า เรียกว่าอยู่ในกลิ่นไอเทศกาลตรุษจีนนะครับบางคนก็เดินทางต่างจังหวัดนะครับเขาบอกว่าเทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลที่มีการเคลื่อนย้ายคนนะครับมากที่สุดของโลกนะฮะ เพราะอย่าง ประเทศจีนนะฮะเขาก็บางทีเขาจะเดินทางไปแต่ละเมืองบางคนก็ ไปต่างประเทศนะครับซึ่งจำนวนประชากรเยอะมากๆแบบนี้ การขนส่งต่างๆนี่โอ้โหจะแบบมหาศาล คูณมันคล้ายๆกับตอนเราปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นะฮะเรามีการเดินทางต่างจังหวัดใช่ไหมฮะ ของเราคูณไปโอ้โหไม่รู้กี่เท่านะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นเทศกาลที่มีการเคลื่อนย้ายคนนะครับมากที่สุดของโลกเพราะว่า ชาวจีนไปอยู่ทั่วโลกใช่ไหมครับบางทีเขาก็กลับประเทศเขานะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไปเที่ยวต่างประเทศต่างๆโอกาสโยกย้ายเยอะมากนะฮะ ก็ระมัดระวังกันนิดนะฮะในเรื่องของการเดินทางเนาะถ้าใครที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ เลือกเวลาดีๆแล้วก็เลือกเส้นทางดีๆแล้วก็ เลือก เช็ครถดีๆนะครับอืมบางทีเส้นทางดีๆนี่ ปกติผมเวลาผมจะเดินทางไปไหนที่ไม่เคยไปนะฮะ ก็จะใช้ตัว ไอ้ Google Map นะครับอืมก็จะใช้แล้วก็วางปักแล้วว่าจุด แล้วก็เดินทางไปนะฮะบางทีเขาก็พาไปในตัวไหนก็มีนะฮะเคยทีนะฮะคือ พาไปนะครับแล้ว ปรากฏว่าเจอทางตันนะฮะ ทางตัน พอแล้วเอ๊ะทำไมมีทางตันเขาบอกเจอทางตันให้เลี้ยวซ้ายก็เจอกำแพงให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็พาเราเข้าไปในหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านอะไรไม่รู้นะเข้าไปครับแล้วก็เจอทางตันแล้วให้เลี้ยวซ้ายกลางค่ำกลางคืนแล้วผมก็เริ่มจอดแล้วก็เดินมาอยู่ตรงดูตรงทางตันแล้วให้เลี้ยวซ้าย ปรากฏว่ามันเป็นช่องเล็กๆนะฮะเหมือนกับหมู่บ้านสองหมู่บ้านที่เขาหันหลังชนกันแล้วเขาเหลือเนื้อที่นะฮะประมาณทางคนเดินนะฮะเออเนี่ยแล้วให้เราขับรถไปทางซอกทางคนเดินนะฮะเออเนี่ยพาทะโลทะเลไปเลยกลายเป็นคนก็มองกันนะฮะเนี่ยเจออย่างเงี้ยบ่อยนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อืมกลายเป็นว่า เดินทางก็ต้องระวังนะฮะแล้วก็เช็คเส้นทางให้ดีนะผมนึกว่าพาไปทางลัดพาเข้าหมู่บ้าน ใครเขาไม่รู้นะฮะอืมยามเขางงพาเราเดินเข้าหมู่บ้านเฉยเลยครับเนี่ยฮะก็ระวังเช็คเส้นทางกันหน่อยนะครับแต่พอเราดูเลยข่าวน่ากลัวเนาะที่แบบ ทะลุโผล่ไปขึ้นในบนสะพานไม้ พาไปลงทุ่งนานะฮะทุ่งทุ่งข้าวนะฮะนาข้าวนะครับโอ้บางทีมันต้องแบบมีสติเหมือนกันนะเราไปเองเรายังงงนะฮะโอเคนะฮะแล้วก็อ่าเออเรื่องคลิปนะครับนี่ เลิกดีนะครับเนี่ยผมทำนะครับมาสักระยะเลยนะฮะเดี๋ยวลืมบอกนะครับเอามาบอกให้ฟังว่า เลิก ครบทุกอย่างนะฮะอยู่ในคลิปเดียวต่อไปก็จะทำแค่คลิปเดียวนะฮะทุกทีเราทำสามคลิปถูกไหมฮะ ก็เป็นคลิปเดียวแล้วกันนะครับเพราะว่า บางทีคนเขาก็ไม่อยากฟัง เดี๋ยวเปิดคลิปนู้นนะฮะเปิดเลิกทำสวยทำหล่อเสร็จไปเปิดเลิกเกี่ยวกับทำงาน ไปเปิดเลิกขอพรเนี่ยฮะก็คลิปเดียวแล้วกันนะฮะก็เลื่อนๆไปได้นะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าโอเคมีแค่คลิปนี้นะหน้าปกแบบนี้คลิปเดียวนะครับ นะโอเคนะครับ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะฮะโอเคต่อมาเรื่องของ เลขและสีมงคลนะครับ มีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีพิเศษนะฮะคือเลขหนึ่งนะครับนะเริ่มที่หนึ่งนะฮะเลขต่อมาครับคือ เลขเจ็ดนะครับมาหนึ่งนะฮะเจ็ดนะครับหกนะฮะแล้วก็สองนะครับ เลขที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะฮะคือเลขแปดนะครับ สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้สีแรกครับคือสีแดงนะฮะสีต่อมา คือสีชมพูนะครับสีต่อมาครับคือสีเหลืองนะฮะสีสุดท้ายคือสีส้มนะฮะส่วนสีที่ วันนี้นะครับเลี่ยงๆและมักไม่ค่อยใช้คือสีดำนะครับก็สีเดียวนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็เรื่องของการเลือกซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายนะฮะ ซ้ายครับมือซ้ายนะครับสามัคคีนะฮะ ประมาณนี้นะครับ <coughs> วันก่อนนะฮะ ผมไป เมื่อวานก็เพิ่งบอกนะว่าไป เกษตรแฟร์มาฮะมหาลัยเกษตรครับเพื่อนๆไปได้นะผมว่าโอ้แต่นี่วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมฮะ พรุ่งนี้วันเสาร์วันสุดท้ายนะครับอืมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไปก็ก็ไปคลิปนี้ถ้าลงก็ลงคืนพฤหัสนะโอเคก็ศุกร์กับเสาร์ครับไปกันได้นะฮะ คนจะเยอะหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้ผมหลักๆเวลาผมไปเนี่ยอย่างอย่างแรกคือจะไปดูนวัตกรรมเกษตรต่างๆครับมันมีอะไรใหม่ๆและอย่างที่สองครับคือกินนะฮะ มันมีร้าน หมูทอดนะฮะหมูสามชั้นทอด แห้งๆอร่อยมากปีนึงผมจะได้กินแค่ครั้งเดียวเพราะว่าเขาจะมาในงานนะฮะแค่ครั้งเดียวปกติเขาก็จะขายนะครับที่ไหนจำไม่ได้แล้วนะฮะแต่รู้สึกว่าไกลหน่อยก็เลยไม่ได้ไปนะครับก็ปีนึงก็ได้ทานครั้งเดียวนะฮะเป็นหมูทอดอร่อยมากนะครับเดิมทีก็จะขายอยู่ตรงประตูฝั่งถนนวิภาวดีฮะข้างหลัง เอ๊ะเขาเรียกข้างหน้าหรือข้างหลังมหาลัยเนาะฝั่งวิภาวดีนะฮะนั่นนะครับแต่ เราก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าเขาย้ายไปแล้วนะครับย้ายมาอยู่ฝั่งทางถนนพหลโยธินนะฮะก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่แหละ เดิมที เราก็จะเข้าทางถนนวิภาวดีนะฮะแล้วก็จอดที่ตึกอาคารจอดรถแล้วก็จะเดินมานิดนึงเพราะว่าร้านจะขายที่นั่นมาทุกๆปีแต่ปีนี้ครับ ผมขับรถแล้วมันก็ เรียกว่าจับพลัดจับผลูนะฮะ ก็ต้องมาเข้าทางข้างหน้าทางถนนฝั่งถนนพหลโยธินนี่แล้วก็ ไปมาก็โอ้ต้องขับไปนู่นไกลนะฮะทางฝั่งถนนวิภาวดีคือหน้ากับหลังเลยนะครับแต่ปรากฏว่าพอขับมาด้าน ฝั่งผิดนะฮะมาเจอร้านที่เราทานอยู่ทุกปีพอดีก็อ้าวปีนี้เขาย้ายนะครับมาอยู่ตรงนี้เองไม่งั้นกลายเป็นว่าถ้าผมไปจอดฝั่งเดิมเราก็คงจะไม่เดินมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือก็คงไม่ได้ทานนะครับมันก็เนี่ยก็เลย ถือว่ามีบุญได้ทานอีกแล้วนะครับอืมอร่อยอร่อยนะฮะอร่อยดีนะครับ โอเคเนาะก็ไปได้นะฮะว่ามีอะไรเยอะดีนะครับแล้วก็เพื่อนๆเราก็ นี่เพื่อนเพื่อนๆทักทายมานะฮะหลายคนก็ไปแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูครับเยอะเลยนะครับก็สนุกดีฮะมีอะไรที่กินได้แล้วก็ ดูได้มีความรู้ด้วยนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่า เพื่อนๆรู้จักอีแร้งไหมหรือนกแร้งอีแร้งนะฮะ เขาบอกว่า นกแร้งอีแร้งเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ไหนที่นั่นเป็นที่ที่มีความเจริญนะฮะทางธรรมชาติสูงเลยนะเออแปลกไหม ปกติเราก็นึกถึงแต่อีแร้งเนาะทะเลทรายเนาะหรือบนภูเขาที่แบบแห้งแล้งนะฮะ จริงๆแล้วนะจะบอกนกแร้งเนี่ยนะครับ เขาอยู่ที่ใดแปลว่าที่นั่นมีซากสัตว์ แล้วถ้ามีซากสัตว์แปลว่าต้องมีสัตว์นักล่าอยู่รู้ไหมฮะเออไอสัตว์นักล่าเนี่ยมันก็ มันในแร้งเนี่ยมันกินแต่ซากศพนะมันไม่ได้กินแบบ ตัวเป็นๆวิ่งไล่จิกแล้วมาทานไม่ฮะมันต้องตายแล้วนะฮะตายกี่ปีไอ้ตีกี่วันกี่ สัปดาห์ก็ว่าไปนะฮะมันก็เป็นตัวย่อยอาหารนะครับก็เลยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีสัตว์นักล่าแปลว่าที่นั่นป่าอุดมสมบูรณ์หรือเป็นป่าลึกหรือเป็นป่าที่มีธรรมชาติสูงนะครับนี่ไหมแรงนี้ถ้าเห็นที่ไหนแปลว่าที่นั่นเป็นป่าที่มีความสมบูรณ์นะอ่า เพื่อนๆรู้ไหมทำไมแร้งหัวล้าน หัวมันล้านเห็นไหมอ่าจริงๆนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันก็หัวล้านนะฮะ เขาบอกว่า มันหนึ่งอย่างแรกคือมันต้องมุดเข้าไปในตัวสัตว์ที่ตายนะฮะสมมติว่ามีควายป่าตายนะฮะ แล้วมันก็ต้องเอามุดตัวมันมุดไปเจาะในท้องของสัตว์ตัวนั้นนะฮะ แล้วมันก็ต้องกินนะฮะลากไส้ลากลงมานะกินอร่อยมากนะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัวซากสัตว์เนี่ย มันจะเน่า ถ้าเน่าปุ๊บนะครับเชื้อโรคมันก็จะเกาะตัวมันเพราะฉะนั้นเวลามันทานเสร็จมันจะสลัด แล้วก็จัดการขนมันฮะแต่ตรงหัวมันเนี่ยมันเป็นหัวมันร่วงมุดไปไง แล้วมันทำทำความสะอาดไม่ได้นะฮะ เชื้อโรคแบคทีเรียหรือว่าอะไรก็ตามมันก็จะเกาะกินหัวมันเขาเลยบอกว่า สัตว์เลยวิวัฒนาการให้หัวมันนะฮะไม่มีขนอืมหัวมันโล่งๆมันก็จะได้ไม่เป็นที่หมักหมมนะฮะเออนะธรรมชาติก็จัดการแปลกนะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมัน เดินทางบ่อยนะฮะเพราะฉะนั้นหัวมันจะร้อน ก็เลยเป็นที่ระบายก็เลยไม่ให้มีขนนะครับ และอีกตำราหนึ่งเขาบอกว่าอะไรไหมบอกว่า มันจะมีเพื่อนมันฮะคอยจิกขนจิกผมที่หัวออกนะฮะขนที่หัวติ๊กติ๊กติ๊กออกไปเพื่อให้หัวมันโล่งๆสบายนะฮะเนี่ยมันก็มีแล้วแต่นะครับนะก็ให้เราไปฟังนะครับว่าเออแปลกดีทำไมแร้งไม่มี ผมไม่มีหัวเอ้ยหัวไม่มีขนนะครับอืมอ่านเจอมานะฮะโอเคนะฮะประมาณนี้ครับหลักๆก็ พรุ่งนี้ตรุษจีนนะครับไปไหนทำกิจกรรมอะไรหรือว่าเดินทางไปไหนก็ safe safe ร่างกายกันนะฮะช่วงเทศกาลที่ไรสังเกตดีๆครับไม่ใช่ว่า เป็นช่วงที่คนเยอะนะฮะเดินทางบ่อยอุบัติภัยมันก็มีตามเปอร์เซ็นต์ของการเดินทางถูกไหมฮะ แต่ถ้าตามหลักโหราศาสตร์นะครับมันเป็นช่วงที่ดาวย้ายด้วยถ้าตามหลักเรื่องของโหราศาสตร์จีนนะฮะการเปลี่ยน เหมือนกับยุคหรือฤดูนะฮะหรือเปลี่ยนนักษัตรนะครับไอ้รอยต่อตัวเนี้ยมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆของความเปลี่ยนแปลง ของแต่ละนักษัตรคนเกิดปีชวดชรุทานเคราะห์นะฮะ บางคนก็เข้าช่วงปีชงบางคนก็เข้าช่วงปีที่เปลี่ยนแปลง บางคนก็เข้าช่วงปีที่นิ่งๆอะไรนะฮะแล้วแต่ว่าเราอยู่นักษัตรไหนหรือบางคนก็เช่าเรียกว่าเข้าช่วงปีที่มีความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนะฮะเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภอะไรก็ตามจะเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนทั้งหมดเลยบางคนเปลี่ยนแค่ครึ่งเดียว บางคนเปลี่ยนแค่งานอย่างเดียวบางคนเปลี่ยนแค่แฟนอย่างเดียวก็มีนะครับนี่ครับฉะนั้นก็ ระมัดระวังนะฮะแล้วก็มีสติดีๆในการตัดสินใจนะครับ หลักๆถ้าตัดสินใจถูกต้อง โอกาสที่จะทำอะไรหรือว่าชีวิตมันก็ดำเนินไปในด้านที่ดีก็สูงนะฮะแต่ถ้าตัดสินใจ แต่ละเรื่องไม่ถูกต้องนะครับ ชีวิตมันก็จะพาหลงทางไว้นู่นไปนี่นะแล้วกว่าจะกลับมามันก็ยากนะฮะฉะนั้น มีสตินะครับก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะ หาข้อมูลให้พร้อมก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตนะครับโอเคนะฮะ ไปเลยครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับไปเลยครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีครับตุลนะฮะพิจิกแล้วก็ราศีธนูครับ เริ่มที่ราศีตุลนะครับวันนี้ราศีตุลครับดาวหลายดวงมารุมมาตุ้มนะครับมารุมมาตุ้มแปลว่ามันต้องมีอะไรเยอะๆถูกไหมครับมีกิจกรรมหรือมีอะไรต้องทำมีอะไรต้องคิดแก้ปัญหาจัดการ ในช่วงวันสองวันนี้เยอะมากเพราะว่ามันมีทั้งดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะครับสี่ดวงสี่ดวงนะครับโคจรอยู่ในตำแหน่งพันธุนะฮะแปลว่าหนึ่งนะครับมีงานงานงอกนะฮะงานพิเศษเข้ามาสองนะครับมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญมีเรื่องเร่งด่วนเข้ามาให้ ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับรวมถึงงานส่วนตัวอยู่ๆก็มีเรื่องให้ต้องคิดแบบหรือแก้แบบปุบปับฉับพลันนะครับอีกประการครับในช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะในเรื่องของงานถ้าใครที่คิดอ่านประการใดนะครับในเรื่องต่างๆ หรือแม้แต่ภารกิจเรื่องของครอบครัวนะครับ จะแก้ปัญหาแล้วก็จัดการเรื่องต่างๆนานาได้สำเร็จนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดี สำหรับคนราศีตุลในกิจกรรมที่ทำถามว่าเรื่องมันยุ่งๆไหมครับเพราะว่าปัญหาแล้วก็ เห็นภารกิจเยอะนะฮะก็ยุ่งครับดาวหลายดวงมันเป็นทั้งดาวที่เสริมกัน และดาวที่ขัดแย้งกันนะฮะนั่นแปลว่ายกตัวอย่าง งานเยอะทำงานได้คืบหน้าดีแต่คนสร้างปัญหา หรือคนทำให้เราปวดหัวนะฮะแล้วเราก็แก้ปัญหาจนสำเร็จเห็นไหมฮะว่างานเหนื่อยเยอะหน่อยคนวุ่นวายวุ่นวือ แล้วสุดท้ายแก้ปัญหาได้สำเร็จนะครับฉะนั้นวันนี้ ไม่ว่าจะบางคนไม่ได้ทำงานนะฮะก็อาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแต่ให้รู้ว่า เดี๋ยวทางแก้ทางออกก็มีเดี๋ยวท้ายที่สุดก็จะแก้ปัญหาได้นะครับ ก็ให้สบายใจได้ช่วงนี้ดูยุ่งๆหน่อยมีสติดีๆนะฮะบางทีมันจะมีเรื่องให้ รบกวนจิตใจนะฮะการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของ เงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวหลักๆเลยนะครับ ดาวหลายดวงโคจรอยู่ตำแหน่งครอบครัว นั่นแปลว่ามันมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกี่ยวกับครอบครัวนะครับซึ่งหมุนทันแก้ปัญหาการเงินได้ และที่สำคัญครับมันมีดวงการได้ซื้อของหรือว่าใช้เงินนะครับไปอย่างคุ้มค่านะครับ หรือซื้อของได้ถูกใจอ่าซื้อของให้กับตัวเอง ให้กับคนในครอบครัวหรือก็ มอบให้กับลูกหลานบริวารอะไรนะฮะช่วงนี้ก็มีเรื่องของรายจ่ายจุกจิกเยอะ แต่ข้อสำคัญคือมันจะหมุนเงินได้ แล้วก็ถ้าเป็นรายจ่ายมันก็จะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว หรือคนในครอบครัวหรือเข้าของเครื่องใช้ในครอบครัว เป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้ แต่ข้อดีคือมันมีโอกาสได้เงินพิเศษด้วยหรืออย่างน้อยมีสัญญาณ บางอย่างดีๆที่เกี่ยวข้องเงินทองนะครับจังหวะดาวยังเด่นตุลแก้ปัญหาการเงินได้นะครับแล้วก็หมุนเงินแล้วมีเงินเข้าพิเศษหรืออย่างน้อยก็เรียกว่า มีเรื่องดีๆนะฮะที่เกี่ยวกับเงินทองนะครับเรื่องความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้ เป็นวันที่ ดีครับถ้ามีเรื่องอะไรก็จะปรึกษาหารือช่วยเหลือแก้ปัญหาแก่กันและกันได้นะฮะช่วงนี้ระวังอย่างนึงคือ ระวังแฟนอารมณ์เสียนะฮะแฟนอารมณ์ไม่ค่อยดี หรือแฟนมีเรื่องปัญหาวุ่นๆแปลว่าช่วงนี้คุณช่วยให้กำลังใจหรือ ช่วยบางเรื่องให้เขาได้นะครับถามไถ่หน่อยฮะว่าเออช่วงนี้มีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ช่วยเหลือได้ก็รีบช่วยเหลือนะครับเลยมองว่าช่วงนี้ มุมดาวแฟนค่อนข้างโอเคกับเรานะครับ แต่กับส่วนตัวเขาเองวันนี้เขาจะดูยุ่งๆหน่อยนะฮะ โอเคครับต่อมาสุขภาพร่างกายนะครับ ปวดหัวเจ็บคอความดัน น้ำหนักตัวเพิ่มนั่นนี่ในวัยสวครับปวดเข่า แล้วก็กระดูกนะฮะหรือพวกข้อหรือกล้ามเนื้อนะครับ save save ร่างกายนะครับ ต่อมาชาวราศีพิจิกฮะกิจกรรมต่างๆวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เด่นในเรื่องของเงินทองเด่นในเรื่องของการงานนะครับดาวการงานนะฮะของคนราศีพิจิกคือดาวอาทิตย์ และดาวอาทิตย์วันนี้โคจรนะฮะอยู่ตำแหน่งสหัชชะ ข้อสำคัญนะโอเคหนึ่งอาจจะได้เดินทางนะฮะไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับออกนอกสถานที่ ข้อสองนะครับ คุยกับคนนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงของการสื่อสารนะฮะสื่อสารกับคนนั้นคนนี้คนนู้นนะฮะ ช่วงนี้เยอะหน่อยนะครับแปลว่าช่วงนี้การ ทำงานก็จะเจอคนเยอะติดต่อต่อรองหรือเดินทางอะไรครับแปลว่ามันจะยุ่งๆหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ออกไปนอกสถานที่เราทำงานวันนี้ก็ จะมีเรื่องหลายๆเรื่องวิ่งเข้ามาพร้อมๆกันนะฮะ งานหลักงานรองงานส่วนตัวหรือ มีคนขอวานให้ช่วยเหลืออะไรบางอย่างนะครับซึ่งเราก็สามารถช่วยเหลือได้นะฮะ มุมดาวเด่นในเรื่องของการแก้ปัญหา เด่นเรื่องการเจรจาเด่นเรื่องการต่อรองช่วงนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะครับ แต่มันต้องมี อุปสรรคพอสมควรนะครับในวันนี้ เพราะผลต่างๆนะฮะที่เราทำผลงานนะครับถือว่าดี แก้ปัญหาต่างๆนานาได้เพียงแต่ว่าระยะเนี้ยมันจะมีเหตุปัจจัยครับในเรื่องของ คนนะครับช่วงนี้จะสร้างปัญหาเล็กน้อยนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้เรื่องคนนะฮะจะสร้างปัญหาว่าไปนะครับช่วงนี้ระวังใครที่รับปากแล้วไม่ทำตามที่พูดนะครับ เอาแน่นอนกับคนที่รับปากไม่ได้นะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องคนเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับต่อมาเรื่องของแต่ว่าเงินทองอย่างครับช่วงนี้มันมีรายรับพิเศษ หรือถ้าค้าขายขายดีครับมีกำไรพิเศษแต่มันมาพร้อมกับรายจ่าย ที่รอคอยอยู่แล้วนะครับบางทีเราอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างที่รอนะฮะที่ต้องชำระหรือจ่ายหรือหมุนอยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะหมุนแล้วก็ชำระแล้วก็มีโอกาสได้เงินพิเศษเข้ามาทันเวลานะครับก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ให้รู้ว่า ระยะนี้ช่วงนี้นะครับมุมดาวเงินหมุนทันเวลาเสมอนะครับหรือได้ซื้อของที่ถูกใจนะฮะเงินทองคุ้มค่าแน่นอนนะ แล้วก็อีกนิดนึงครับช่วงนี้ถ้าเป็นไม่ได้ครับให้ระมัดระวังนะฮะคนขอหยิบขอยืมหรือรายจ่ายปุบปับฉับพลันไอ้นั่นเสียนี่หายนะครับและซื้อของไวกว่าปกติ ง่ายๆคือเจอของแล้วถูกป้ายยานะครับ เหมือนกับเออเห็นแล้วถูกดีฮะหรือถูกใจดีนะฮะเห็นเขากำลังซื้อกันเยอะๆเอางั้นเราซื้อบ้างนะฮะอะไรก็ตามมันหมายถึงมันก็อุปทานหมู่นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ จะซื้อจะใช้จะจ่ายอะไรก็ตามครับคิดหน้าคิดหลังก่อนว่ามันจำเป็นจริงๆหรือเปล่านะฮะถ้าจำเป็นจริงๆก็ซื้อแต่ถ้า ซื้อไปตามตามคนอื่นก็เบรกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารายจ่ายช่วงครึ่งเดือนหลังมันยังมีเยอะนะครับที่จำเป็นต้องจ่ายนะฮะต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับ ช่วงนี้คนที่โสดนะฮะช่วงนี้โสดมีเสน่ห์ เสน่ห์แรงเลยนะฮะราศีพิจิกเป็นราศีหนึ่งที่เวลาโสดนะครับ จะว่าไปนะครับ มักจะมีคนมาแอบชอบเรา หรือบางทีอาจจะชอบตรงๆกันเลยฮะแต่ว่าไม่ค่อยกล้าพูดด้วยบุคลิกคนราศีพิจิกเป็นคนที่ ดูดุนะฮะดูทำหน้าเฉยๆเนี่ยจะดูดุ คุณอาจจะเจอนะฮะคนบอกทำไมดุจังนะฮะ หรือทำไมแบบหน้าบึ้งนะครับจริงๆไม่ได้หน้าบึ้งหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะเกิดมาเป็นอย่างนี้นะครับถึงถึงแต่ว่า ด้วยบุคลิกนะครับหรือความเป็นผู้ใหญ่มันก็เลยดูมีกรอบนะครับของการใช้ชีวิตหรือคนเขามองก็อาจจะดูตึงๆหน่อยไม่ค่อยผ่อนคลายนะครับฉะนั้นราศีพิจิกครับต้องบอกว่าโอเคช่วงนี้ถ้ามีคนมาชอบจริงๆเราก็พิจารณาค่อยๆดูไปนะครับอย่าเพิ่งรีบนะฮะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมันจะเด่นจริงหลังสามสิบเมษายนเป็นต้นไป ใครเข้ามาหลังสามสิบเมษายน โอกาสที่จะเป็นคู่ครองหรือแฟนนะครับมีนะฮะแล้วก็ประคองประคองหน่อยนะนี่ก็ กุมภาแล้วนะเดี๋ยวก็มีนาเมษานะครับโอเคนะฮะต่อมาเรื่องของความรักนะครับ เออว่าไปนะฮะผมก็ลืมบอกอย่างนะครับคนนี้มีคู่แฟนแล้วนะฮะช่วงนี้แฟนช่วยเหลือเกื้อกูลได้ดีนะครับถ้ามีเรื่องอะไรก็ตามแฟนช่วยเหลือได้ มีอะไรปรึกษาหารือแฟน มีเรื่องมีนี่มีนั่นอะไรครับให้แฟนช่วยในเรื่องต่างๆนานาได้ครับก็ยังโอเคอยู่นะฮะแล้วก็ ประการสุดท้ายนะครับในช่วงนี้เรียกว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องแฟนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีอะไรต้องคุยนะครับ พอจะคุยพอจะปรึกษาหรือพอจะ หาหรือให้ช่วยในเรื่องต่างๆนานาได้นะครับผมมองดูว่าดวงแฟนเสริมดวงเรามากกว่าดวงเราเสริมดวงแฟนเพราะว่าช่วงนี้ สามารถจะพึ่งพาอาศัยนะครับให้แฟน ช่วยในเรื่องต่างๆนานาหรือเป็นที่ แบบให้เราเล่าให้เราระบายนะฮะความกังวลใจได้นะฮะเรียกว่าแฟนเป็นอะไรให้เราได้หลายอย่างนะครับในช่วงนี้นะ โอเคครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้มีการปวดตาปวดกระบอกตา มึนศีรษะ มันจะอยู่แถวศีรษะนะครับปวดหัวนะครับปวดกระบอกตาเจ็บคอนะฮะเจ็บคอคอเจ็บคออักเสบหรือว่า มีเสมหะนะครับโอเคนะต่อมาท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับวันนี้ก็ปวดหัวตัวร้อนนะครับจุกเสียดแน่นท้องระวังเป็นไข้นะครับ ต่อมาครับชาวราศี ธนูนะฮะ เรื่องของกิจกรรมต่างๆฮะคนละธนูครับวันนี้วันที่เด่นเรื่องเงินทองเลยนะ พอจะคาดหวังเรื่องเงินได้หรือทรัพย์สินได้ซื้อของได้ของดีราคาที่เราพึงพอใจ ช่วงนี้จะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับคนรอบข้างทะเลาะกันเองบ้างหรือมีปัญหาถูกบีบจากบริษัทหรือที่ทำงานหรือผู้ใหญ่หัวหน้านะครับคือรอบตัวเราท่านถ้าใครทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานที่ เป็นสถานที่ทำงานข้างนอกนะครับที่ไม่ใช่บ้านนะครับ คุณจะมี คนมาเล่าเรื่องส่วนตัวคนมาระบายให้ฟังนะฮะหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนรอบข้างเดือดร้อนนะฮะแล้วขอความช่วยเหลือนะครับนี่คือเราจะได้รู้ว่าโอเคนะช่วงนี้ ทำไมคนรอบข้างโอ้โหทำไม ดูแบบปัญหาเยอะนะครับเราก็ช่วยเหลือบางอย่างได้ก็ควรช่วยนะครับแล้วก็สำคัญต่อขอต่อนะฮะเรื่องของ การเงินนะครับมันจะสัมพันธ์กันที่เกี่ยวข้องกับการงานดาวการงานโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับ แสดงว่า มันมีโอกาสที่ได้กำไรนะครับทำอะไรก็ตาม หนึ่งได้กำไรมีคนช่วยเหลือนะฮะหรือว่ามีเงินพิเศษหรือมีไอเดียในการหาตังค์หรือหาวิธีที่หารายได้อื่นๆนะฮะนอกเหนือจากงานหลักนะครับก็สามารถทำได้ครับเจ้าดาวช่วงนี้จะเหนื่อยๆหน่อยนะฮะถือว่าเป็นการเหนื่อยและคุ้มค่ามากเพราะว่ามันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทองหรือมีเงินพิเศษเข้านะฮะหรือว่ามีรายรับที่คาดไม่ถึงเข้ามานะครับเพราะว่าเงินเนี่ยโอเคนะครับหรือเรื่องความรักเลยครับช่วงนี้คนที่โสดนะฮะคนที่โสดที่ดวงดีนะครับมีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่คุณชอบนะครับได้อยู่เลยนะฮะและแถมคนที่โสดครับช่วงนี้ถามว่ามีอุปสรรคไหมมีครับอาจจะมีคนชอบคนที่เราจีบอยู่นะฮะหรือว่ามีคน คุยกับคนที่เราชอบอยู่อะไรเนี่ยครับฉะนั้นมันก็ต้อง มันก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าว่าบางที ถ้ามันใช่มันจะใช่เองนะครับคุณไม่ต้องกระตือรือร้นอะไรมากเกิน เดี๋ยวถึงเวลามันใช่นะครับเดี๋ยวมันใช่เองนะครับบุญกุศลมันจะดึงให้ เราขาดจากกันไม่ได้นะครับโอเคนะฉะนั้นไม่ต้องไปแสดงความหึงหวงอะไรนักนะครับ ให้มันเป็นไปนะฮะเดี๋ยวมันจังหวะไปคลิกเองนะครับโอเคนะฮะ เตือนนิดนึงผมลืมบอกครับเรื่องสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังเจ็บตัวนะครับมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็ระวังเรื่องของคันตามเนื้อตัวท่านในวัยสวครับมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ปวดหลังคอบ่าไหล่ครับช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวนะฮะใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเด่นนะครับ เขาสามารถพึ่งพาอาศัยนะฮะหรือว่าเราเราสามารถพึ่งพาอาศัยก็ได้บางเรื่องนะครับหรืออย่างคือช่วงนี้ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเขาจะทำให้เรามีความสุขนะครับอาจจะเป็นเรื่องคะแนนดีความขยันเรียนหรือมีความฉลาดวิธีทางอารมณ์ดีขึ้นอะไรก็ตามคุณจะรู้สึกภูมิใจนะครับในเรื่องของ ลูกเรานะครับจริงๆลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ยดีมากนะครับช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดดีสอนสั่งดีเชื่อถือนะครับ มานิดนึงนะฮะท่านดีในวัยสวระวังโรคประจำตัวครับปวดหัวแล้วก็ภูมิแพ้นะครับลืมนิดนึงว่ามีดวงเกี่ยวกับเรื่องของหวัดนะครับ แล้วก็ สุดท้ายครับท่านที่ตั้งใจครับอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะคนราศีธนูครับดวงมันเด่น คุณลองปรับขยับอะไรสักอย่างได้นะฮะถึงแม้อุปสรรคมันมีตามปกตินะไม่ใช่มีอุปสรรคใช้ไว้วันใครยากนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องทำมันก็ต้องเดินต่อนะฮะแล้วมันจะแก้ปัญหาแต่ละช่วงเวลาได้นะครับจากนี้ไปนะครับฉะนั้นพอจะทำอะไรก็ตามหารายได้พิเศษบ้างก็ดีนะโอเคนะครับ ต่อมาครับชาวราศีบทสรุป ราศีมังราศีตุลครับราศีตุล เสน่ห์ตุลเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้นสีเข้มๆนะฮะโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าเกลี้ยงเนียนครับเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีฮะแต่งหน้าแนวสดใสนะครับกิจกรรมต่างๆของราศีตุลนะครับเป็นราศีที่มีภารกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะ แล้วเราก็ทำได้ดีแต่ว่ามันจะมีความอึดอัดใจพอสมควรนะครับในภารกิจที่ทำนะครับ ผลงานดีแต่ว่าอึดอัดใจถ้าถ้าเราต้องรับงานอะไรบางอย่างมานะครับทีนี้คนราศีตุลครับมุมดาวนะครับในเรื่องของครอบครัวเด่น ช่วงนี้มีอะไรก็ปรึกษาหารือครอบครัวได้นะฮะหรือมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะฮะเนี่ยช่วงนี้ครับเทศกาลเนี่ยจะมีการเจอคนที่เซอร์ไพรส์นะครับเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ต่อมาฮะคนราศีตุลช่วงนี้ตั้งใจนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหานิดนึงนะฮะถ้ามีเรื่องปัญหาอะไรก็ตามรีบเคลียร์รีบแก้เพราะว่ามันจะสำเร็จนะครับต่อมาชาวราศีพิจิกนะฮะ เสน่ห์พิจิกเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีลายๆครับ ลายทางลายขวางลายพรางลายการ์ตูนลายโลโก้ลายอะไรก็ตามนะครับคือไม่เรียบนะฮะ แล้วก็โหงวเฮ้งเด่นใบหน้าครับวันนี้ใบหน้าเกลี้ยงเนียนนะครับเปิดหน้าผากได้ยังดีถ้าแต่งหน้าแต่งแนวเรียกว่าสว่างสดใสนะครับเนี่ยฮะจังหวะดาวมันเด่นนะครับราศีพิจิกทีนี้ มันมีข้อหนึ่งนะครับคือช่วงนี้มันมี อารมณ์นะครับ อยากทำอะไรหลากหลายอย่างเป็นพิเศษ อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากโอ้โหอยากไปหมดครับ อะไรทำได้ทำไปก่อนนะฮะอะไรที่ขยับขยายได้ขยับขยายไปก่อน บางอย่างเราอาจจะต้อง list รายการไว้ว่าอยากทำอะไรบ้างนะฮะแต่อย่างน้อยให้รู้โอเคว่าชาวราศีพิจิกครับจะมีรายรับพิเศษนะฮะไม่ใช่ว่าทำแต่งานหรือโยนแต่งานหรือว่าอะไรก็เป็นงานนะครับเพียงแต่ว่ารอบนี้นะครับมีข่าวดีไปเรื่องเงินทองไปเรื่องทรัพย์สินนะฮะบางสิ่งบางอย่างนะครับมุมดาวเด่นนะครับราศีพิจิกฉะนั้นช่วงนี้ลุยได้แก้ปัญหาการเงินดีจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับแล้วก็ จริงๆพิจิกเนี่ยเป็นเป็นราศีหนึ่งที่ไม่ค่อยกลัวใครนะฮะไม่ค่อยกลัวเพราะฉะนั้นก็กล้าที่จะพูดกล้าที่จะวิจารณ์กล้าที่จะแสดงออกนะฮะ ในมุมของความถูกต้องนะครับจริงๆเป็นราศีที่ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยอย่ามาตำหนินะครับ โมโหเลยนะหรือว่าโกรธถึงขั้นจะโกรธกันเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ผิดนะครับ <coughs> บางราศีก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่พิจิกนี่ ถ้าถูกคือถูกนะครับ <coughs> ผิดก็ยอมรับผิด แต่ถ้าไม่ผิดมาโยนความผิดอันนี้เอาเรื่องมีเรื่องกันนะฮะโอเคนะช่วงนี้ก็ระวังเรื่องคนนะครับ <coughs> เรื่องงานดีเงินดีแก้ปัญหาได้ แต่ว่าคนจะกลับไปกลับมาในคำพูดนะครับระวังดีๆนะครับโอเคต่อมาชาวราศี ธนูนะฮะเสน่ห์ธนูเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นทูโทนสองสีโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ใบหน้าเกลี้ยงนี่นะครับเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีแล้วก็ถ้าแต่งหน้าแต่งหน้าอบอุ่นนะครับกิจกรรมต่างๆวันนี้เป็นวันที่เด่น ในเรื่องของการจัดการเรื่องการเงินจัดการเรื่องการงานแก้ปัญหาเรื่องจุกจิกที่กวนใจ ได้หลายเรื่องนะครับอาจจะไม่ใช่แบบทั้งหมดหรือจะจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครก็ควรช่วยนะครับจังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของคนนะฮะช่วงนี้มีอะไรปรึกษาหรือคนได้ดีครับ สิ่งหนึ่งฮะถ้าคนราศีธนูทำนะครับมันมีดาวการงานโคจรอยู่ตำแหน่งการเงิน มันก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เงินพิเศษ มีโอกาสที่จะมีรายรับอะไรที่คาดไม่ถึงเข้ามา แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็สำคัญคือระวังมิจฉาชีพนะฮะมันจะมีเข้ามา หาเรื่องหรือมาหลอกลวงเราหรือมาหลอกตังเรานะครับ ฉะนั้นอย่าไว้ใจทางนะอย่าวางใจคนนะครับหลักๆประมาณนี้แล้วก็สำคัญอีกข้อนะฮะถ้าใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้เขาจะทำให้เรามีความสุข เขาจะผลักดันให้เราแบบ happy มากๆหรือว่ามีพลังไฟมากๆนะครับฉะนั้นเลยมองว่าคนราศีธนูครับช่วงเดือนนี้อยากทำอะไรก็ทำ นะครับแล้วก็ ข้อสำคัญคือมันมีดาวที่ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วยเหลือเป็นกำลังใจเป็นเรี่ยวเป็นแรงอะไรบางอย่างให้นะครับแปลว่าหลายๆอย่างมันก็ ค่อยๆเริ่มลงตัวขึ้นทีนี้ที่ได้หน่อยนะครับแต่ต้องบอกว่าธนูเป็นรอยต่อของชีวิตนะฮะในช่วงปีนี้นะครับฉะนั้นมันจะถ้าจับทางดีๆคุณจะเจริญรอยตาม รุ่นพี่หรือว่าเจริญนะครับในหน้าที่การงานของเราเต็มที่นะฮะ แต่ถ้าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะครับมันก็จะเลือกอีกทางหนึ่งนะฮะมันก็จะแย่หน่อยนะครับโอเคนะฮะประมาณนี้ครับจบครับขอบคุณที่ติดตามครับที่ฟังช่วงกลางคืนก็ ขอให้นอนหลับอย่างมีความสุขนะฮะส่วนที่ได้ฟังวันรุ่งขึ้น คิดสิ่งใดสำเร็จครับเดินทางปลอดภัยนะครับเป็นกำลังใจครับลุยสู้กันต่อนะครับสวัสดีครับ